เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝัน เป็นดวงไฟที่คอยส่องให้หนทาง นั่นคือปณิธานคือความฝัน ของสกว.
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งในการที่สำนักประสานงานชุดโครงการ Logistic ร่วมระหว่างวช.แล้วก็สกว.ได้จัดในสัมมนาในส่วนของ Logistic เพื่อรองรับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมสำหรับมหกรรมวิชาการสกว.ในวันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยขอเท้าความไปปีที่แล้วนิดนึงตอนขณะที่น้ำท่วมอยู่เนี่ยทางเราทางสำนักประสานงานร่วมระหว่างวช.และสกว.ในด้าน Logistic เราก็ทราบว่าไอ้โจทย์เรื่องนี้ทาง Logistic หรือระบบการจัดการ Logistic เข้ามามีผลกระทบแน่ๆอยู่แล้วนั้นตั้งแต่ตอนนั้นพอหาน้ำท่วมปุ๊บ มหาลัยมหิดลเปิดปั๊บเราก็เลยจัดระดมสมองทันทีในเรื่องของ Logistic เพื่อจัดการกับภัยพิบัตินะคะเราได้รับความร่วมมือจากหลายๆมหาวิทยาลัยแล้วก็จากหลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อช่วยในการระดมสมองกันจนในที่สุดเนี่ยเราก็จะมี โจทย์ Concept Paper ขึ้นมานะคะซึ่งในวันนี้เนี่ย session ในวันนี้นะคะในส่วนต้นเนี่ยก็จะเป็นทางมหาลัยเชียงใหม่อาจารย์ปุ่นจะมาเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ของทางภาคเหนือนะคะว่า Logistic เข้าไปมีส่วนอย่างไรในการจัดการน้ำท่วมนะคะแต่ในตอน ในครึ่งที่สองเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะเพราะว่า จากการระดมสมองของทั้งนักวิชาการและภาครัฐภาคเอกชนนะคะเราก็ได้โจทย์ที่เป็นตัวตั้งต้นขึ้นมาว่าจากการร่วมมือกันระหว่าง4หน่วยงานนะคะ หรือมากกว่านั้นด้วยนะคะตอนนี้ที่เข้าขึ้นเวทีกับเราก็จะมีทั้งมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยหอการค้าไทยมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็หน่วยงาน TDRI นะคะก็จะมี ทางภาครัฐนะคะจะช่วยเข้ามา contribute ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางภาครัฐเตรียมรองรับอะไรไปบ้างนะคะแล้วทางโจทย์วิจัยที่ทางภาครัฐต้องการนักวิจัยของเราเนี่ยทางชุดประสานงาน Logistic ร่วมระหว่างวช.สกวเนี่ยได้เตรียมโจทย์ที่ตรงกับความต้องการของภาครัฐแล้วก็ภาคประชาชนหรือเปล่าที่จะได้ผลวิจัยนำมาซึ่งการนำไปใช้ได้อย่างแท้จริงในการป้องกัน ผลกระทบที่จะเกิดจากภัยน้ำท่วมนะคะก็งั้นในวันนี้ก็คงจะขอให้ทุกท่าน ได้รับข่าวสารข้อมูลแล้วก็ข้อมูลทางวิชาการข้อมูลด้าน Logistic ทางด้านจากนักวิจัยแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนทุกท่านร่วมกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านครับ ก็ ก็ยินดีมากนะครับสำหรับที่สกวมีเวทีตรงนี้นะครับเพราะว่า ทางนักวิชาการก็ได้พูดคุยกันเยอะพอสมควรเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาหนึ่งที่เราพบก็คือในเรื่องของการจัดการนะครับวันนี้ ในกรอบตรงนี้ที่ผมได้รับ หน้าที่มาคือว่าคงมาพูดในเรื่องของ introduction กันนะครับหรือว่า ภาพรวมคร่าวๆนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับคงไม่ได้ใช้เคสที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพแต่ว่าอาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ยของโดยเฉพาะทางลุ่มน้ำตอนบนนะครับอาจจะเป็นภาพคร่าวๆกันเพื่อจะนำไปสู่ เหมือนที่อาจารย์ดวงพันธ์กล่าวไว้ใน เมื่อตะกี้นึงก็คือว่าใน session ต่อมาก็คือเป็นการเป็นบทวิเคราะห์ต่ออีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้เวลาไม่มากนักนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้สนุกกว่านี้ก็คือผมคิดว่าเรื่องตรงนี้นะครับบางเรื่องเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ใหม่แต่ว่าคงกล่าวแนะนำกันเฉยๆแต่ว่าถ้าจะให้สนุกมากกว่านี้ก็คือถ้าเกิดมีใครก็ตามที่มีข้อมูลจากในฟลอร์ก็อาจจะมีการพูดคุยกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์อันหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ลงมือปฏิบัติมานานนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาพรวมทั้งหมดนะครับ จากอีกหมวกหนึ่งเนี่ยเราถอดหมวกจากนัก Logistic ไปเนี่ยเรามาดูหมวกในเรื่องของทางด้านน้ำบ้างนะครับก็เพิ่นโดยพื้นฐานเนี่ยผมเป็นวิศวกรโยธาก็ทำงานทางด้านน้ำมาพอสมควรในระดับหนึ่ง จากกรอบของน้ำเนี่ยที่เรามีความเข้าใจตรงกันเนี่ยเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าน้ำคือชีวิตนะครับเราเห็นภาพ เราเข้าใจตรงนี้มานานมากนะครับดังนั้นความสัมพันธ์ของน้ำที่มีต่อกระบวนการต่างๆเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรนะครับทุกชุมชนที่เกิดขึ้นนะครับเริ่มตั้งอยู่กันที่บริเวณริมน้ำเป็นหลักอยู่นะครับ คงเห็นกันดีนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับว่าบทบาทของการใช้น้ำเนี่ยในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างผมคงพูดไปอาจจะไม่ซิงโครไนซ์กับทางสไลด์หน่อยหนึ่งนะครับแต่ปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับในบริบทของน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะมองดูจากแผนที่ตรงนี้นะครับเมื่อประเทศไทยมีหลายลุ่มน้ำนะครับลุ่มน้ำที่มีผลกระทบต่อกรุงเทพมากที่สุดก็คือลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งไล่ตั้งแต่ทางฝั่งของอ่าวไทยเนี่ยจนกระทั่งถึงเชียงใหม่นะครับ สิ่งที่เราเห็นที่สุดก็คือว่าถ้ามองกันโดย ถึงจุดแล้วเนี่ยปัญหาของน้ำจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างของคนแล้วก็ธรรมชาตินะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีปัญหาในระดับหนึ่งนะครับแต่เมื่อชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์แล้วก็นโยบายการใช้ทรัพยากรตรงนี้อาจจะไม่สมดุลที่เกิดขึ้นนะครับกอบกันทั้งเนี่ยเรามี สิ่งที่เราเข้าใจกันดีก็คือเรามีปรากฏการณ์ทางด้าน โลกร้อนเกิดขึ้นมานะครับทำให้กระบวนการต่างๆที่เราสะสมกันมาเนี่ย หลายสิบปีที่ผ่านมาอาจจะไม่สามารถใช้ได้ต่อไปอีกนะครับ จึงจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวกันใหม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือแผนที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลุ่มน้ำของประเทศไทยนะครับที่มีการแบ่งมาหลายภาคนะครับที่เราเห็นอยู่ก็คือบริเวณตั้งแต่6 7 8 11 12เนี่ยนะครับอันนี้คือลุ่มน้ำที่มีผลโดยตรงกับทางลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอันหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับลุ่มน้ำปิงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในการจัดการเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในมองอีกกรอบหนึ่งก็คือกรอบของมันเป็น Logistic ของน้ำที่ผ่านมานะครับแต่ปัญหาที่เราเกิดขึ้นในปัจจุบันปัญหาหนึ่งก็คือการจัดการบริหารประเทศเนี่ยแบ่งแยกกันออกจากการจัดการลุ่มน้ำนะครับดังนั้นการใช้ทรัพยากรต่างๆการจัดการต่างๆเนี่ยไม่ได้แบ่งตามลุ่มน้ำเพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานของรัฐไม่มีความเข้มแข็งพอหรือว่าไม่สามารถจะประสานงานกันได้ดีการจัดการทรัพยากรลักษณะนี้ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับอย่างที่เราทราบดีนะครับเราแบ่งกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำอันนี้สิ่งที่เราได้ยินกันมานะครับแต่ เมื่อเราพิจารณาลงไปในเบื้องที่เล็กมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นก็คือความสำคัญของเมืองที่ตั้งอยู่ในบริเวณน้ำนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเท่าที่เราเข้าใจกันอยู่เนี่ยเราอยู่กับน้ำได้ดีมาตลอดแต่พอเรามาตั้งเมืองเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับ การใช้พื้นที่เนี่ยก็จะมีผลต่อน้ำมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในขอบเขตต่างๆที่เรามองเห็นนะครับถ้าเกิดเรามองดูจากภาพตรงนี้นะครับอันนี้เป็นบริเวณที่เราได้รับผลกระทบอยู่ นะครับอันนี้เป็นบริเวณทางด้านบนนะครับเราไม่สามารถแก้ปัญหาจากตรงนี้นะครับโดยที่ละเมิดหรือว่าไม่ได้พิจารณาทางข้างบนได้ดังนั้นการจัดการลุ่มน้ำจึงเป็นกรอบแนวคิดที่สำคัญนะครับเพื่อใช้ในการผลักดันนโยบายต่อไปนะครับเมื่อใดก็ตามที่รัฐไม่สามารถจัดการภาพรวมนี้ทั้งหมดได้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปลายน้ำก็ยังมีเห็นอยู่นะครับปัญหาเกิดขึ้นเยอะนะครับตั้งแต่เราไปทำเซอร์เวย์ที่เราไปดูที่ลุ่มน้ำของเชียงใหม่มาสิ่งที่เราพบจากการวิจัยตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นข้อมูลในเชิงภาพรวมนะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือว่า ข้อมูลที่มีอยู่นั้นเนี่ยไม่สามารถจะทำนายข้อมูลในเชิงลุ่มน้ำขนาดย่อยได้นะครับตรงนี้เป็นข้อจำกัดที่มีอยู่นะครับพื้นที่หลายพื้นที่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณตอนบนนะครับซึ่งเราอาจจะคิดว่าไม่มีการขาดน้ำเกิดขึ้นนะครับเชียงใหม่ไม่มีแล้งเกิดขึ้นบริเวณภูเขาแต่ปรากฏว่าข้อมูลชี้มาว่าในบางพื้นที่ในบริเวณตอนบนนะครับก็มีการขาดน้ำอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาของน้ำที่เกิดขึ้นจริงๆนะจึงไม่ใช่เป็นเพียงเฉพาะน้ำท่วมนะครับปัญหาของน้ำที่จริงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมี2มิติด้วยกันก็คือมิติเชิงคุณภาพแล้วก็มิติเชิงปริมาณ มิติเชิงคุณภาพนะครับก็เราจะเห็นว่าน้ำมีคุณภาพดีหรือไม่ดีตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือเปล่าแต่มิติเชิงปริมาณที่เราเห็นชัดเจนก็คือปัญหาน้ำมากเกินไปก็คือน้ำท่วมนะครับแล้วก็น้ำน้อยเกินไปก็คือน้ำแล้ง วันนี้เราประสบเหตุที่ชัดของน้ำที่มากเกินไปเราไม่สามารถจัดการได้ทันนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอกับเหตุการณ์ที่น้ำแล้งนะครับซึ่งกระบวนการของก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ระบุให้เราเห็นถึงความน่าจะเป็นว่าความผันผวนของบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะทำให้องคาพยพของเราทั้งหมดเนี่ยก็คือรัฐะเนี่ยหรือโครงสร้างพื้นฐานที่เราคุยกันถึงในวันนี้ก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นกายภาพแล้วก็เป็น organization structure ก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่มันเป็นนโยบายหรือการจัดการต่างๆเนี่ยไม่ได้สามารถมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะตอบสนองกับปรากฏการณ์ตรงนี้ได้อันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครถามว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นความผิดของใครนะครับถ้าเกิดความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือผมคิดว่ามันเป็นความไม่พร้อมนะครับของโครงสร้างพื้นฐานนะครับทั้งกายภาพและไม่ใช่กายภาพของเราต่างหากที่ไม่สามารถที่จะตอบรับกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับเมื่อก่อนการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ดุเดือดขนาดนี้นะครับแต่อันนี้เป็นประตูบานแรกๆที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งยวดต่อไปอนาคตนะครับนั้นผมจึงคิดว่าน่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีที่เรา ได้มาเริ่มคุยกันว่าจริงๆแล้วปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับการจัดการตรงนี้ต่างหากนะครับว่าภาษีที่เราลงไปเนี่ยมันจะสามารถตอบสนองตรงนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับก็ผลที่ออกมาก็ชัดเจนนะครับรัฐบาลก็ได้มีนโยบายการจัดการต่างๆนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้เสียภาษีเราก็กำลังเฝ้ามองดูอยู่ว่าเอ๊ะมัน work จริงไหมนะครับมันได้หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางนักวิชาการก็สามารถช่วยได้ตอบอย่างเป็นเหตุเป็นผลขึ้นมาปรากฏว่านะครับสิ่งที่เราพบก็คือว่า หลายโครงการเนี่ยนะครับมันจะมีคงอาจจะไปคุยในเวทีอื่นนะครับแต่เราพบว่า สิ่งหนึ่งที่ตอนต้นก็คือเราไม่สามารถจะชะลอน้ำได้นะครับเราไม่สามารถจะจัดการน้ำแบบบูรณาการได้นะครับและในปัจจุบันในนี้คือปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นปัญหาที่เราพบในภาคเหนือนะครับจึงไม่ใช่เป็นปัญหาน้ำท่วมแบบลุ่มน้ำเจ้าพระยาปัญหาที่เราพบในภาคเหนือคือ flash flood ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาของการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยปัญหาจะไม่หนักขนาดนี้นะครับถ้าป่าไม้ยังมีอยู่นะครับดังนั้นกระบวนการของการจัดการน้ำบนพื้นที่ต้นน้ำจึงสำคัญมากเหมือนกันไม่ได้ลดปริมาณน้ำฝนลงไปแต่สามารถชะลอได้การชะลอน้ำได้ไม่ได้แปลว่าเราจะแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับการชะลอน้ำ ขึ้นมาได้แปลว่าเรามีโอกาสมากขึ้นอีกนะครับหรือเรา มีการจัดการได้มากขึ้นอีกการมีเขื่อนมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นะครับก็เป็นข้อเท็จจริงที่เรารู้กันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ยหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับ ประชาชนบางส่วนก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งของนักวิชาการที่ทำได้คือเผยแพร่ข้อเท็จจริงตรงนี้ออกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการน้ำโดยภาพรวมทั้งหมดมันควรจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่ทางกลุ่มของทางมหาลัยได้ทำมาโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนนะครับ ก็ ภาพรวมเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าไม่มีมนุษย์อยู่นะครับปัญหานี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือมนุษย์ลงไปอยู่ตรงนี้ละนะครับไม่ได้อยู่เฉพาะปลายน้ำอย่างเดียวนะครับมนุษย์ตอนนี้เข้าไปอยู่ในทุกๆหย่อมหญ้านะครับเท่าที่มนุษย์พึงจะอยู่ได้นะครับ เมื่อวานก่อนผมกลับมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับสิ่งที่เราพบมาคือบินสายการบินขนาดเล็กนะครับเราก็บินเลียบภูเขาไปสิ่งที่พบแล้วก็ตกใจมากคือว่า ไม่มีม่อนไหนนะครับหรือไม่มีเขาลูกไหนซึ่งไม่โดนถาง นะครับเดี๋ยวผมมีภาพให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์ป่าไม้ที่ตอนเหนือเราสนใจมากเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันไม่มีอะไรเราคิดว่าเราสามารถเอาอยู่เนี่ยปรากฏว่าผมกำลังพยายามจะบอกว่าเรื่องสถานการณ์ป่าไม้ซึ่งเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยมันเริ่มเอาไม่อยู่ละ นะครับเราก็จะเห็นภาพกันว่าเป็นไงบ้างดังนั้นการแก้ปัญหาโดยง่ายที่สุดนะครับก็คือเอามนุษย์ออกไปนะครับแต่บางครั้งเราก็ไม่สามารถใช้ช้อยที่ได้นะครับมนุษย์จำเป็นจะต้องดำรงอยู่เพียงแต่ว่าเราจะดำรงอยู่อย่างไรต่างหากนะครับ ก็เป็นโจทย์ ที่เห็นกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพอันหนึ่งนะครับที่เห็นว่าสิ่งที่รบเร้าเนี่ยรบเร้าหรือว่ารุมล้อมการใช้น้ำเนี่ยเรามนุษย์มีกิจกรรมเยอะมากเลยตั้งแต่ทำไร่เลื่อนลอยเหมืองแร่อุตสาหกรรมการประมงป่าไม้พื้นที่ป่าไม้ปลูกป่าทำสวนผลไม้ที่อยู่อาศัยเมืองและการทำนา Logistic เป็น part หนึ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะโยงกลับมาที่เรื่องของ Logistic ก็คือเป็นปัญหาที่เราละเมิดมานานนะครับมันมีหลายประเด็นของเหตุของปัญหานะครับผมคงไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรบ้างเพราะเวลาจำกัดแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือนโยบายการใช้ที่ดินครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ไกลตัวหรือใกล้ตัวก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากเมื่อใดก็ตามที่เราไม่สามารถจะเบรกหรือว่าทะลุประเด็นนี้ไปได้ ถ้าเรายังไม่สามารถเชื่อมโยงการใช้ที่ดิน กับเรื่องของการใช้น้ำแล้วก็เรื่องของ การใช้ แม่น้ำนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลับมาสู่การใช้ที่ดินได้เนี่ย ปัญหาก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เหตุหนึ่งของงานวิจัยระบุว่าการใช้ที่ดินเนี่ยเป็นปัญหาหลักๆนะครับซึ่งเราบางครั้งเราเพิกเฉยไปนะครับก็ตั้งทุกอย่างนะครับตั้งแต่เมืองอยู่ใกล้น้ำเกินไป หรือว่าเมืองไม่สามารถอยู่ร่วมกับน้ำได้หรือ คนกับป่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอแตะประเด็นนี้ไว้นะครับส่วน session ต่อมาคงได้มีโอกาสได้พูดคุยกันต่อนะครับ อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่เห็นภาพชัดๆเหมือนกันนะครับว่า อย่างนี้เป็นเคสของเมืองเชียงใหม่นะครับ ฝนตกมาทีนึงนะครับเรามีเวลาเคสล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมมีเวลาขนของอยู่ที่ประมาณ7ชั่วโมงบ้านผมติดแม่น้ำปิง นะครับ กรมชล เขามีระบบเตือนภัยซึ่งเราลงทุนไปหลายล้านนะครับแต่ช่วยเราได้ดีที่สุดก็คือ7ชั่วโมงก็ยังดีกว่าสึนามินะครับ7ชั่วโมงผมกลับมาที่บ้านแล้วก็เตรียมแพ็คของนะครับแล้ว